ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับของช่องคนรักพระเครื่องของเรานะพี่นะวันนี้นะครับก็พบกันยามเย็นนะครับรอบเย็นเลยนะพี่นะรอบเย็นเลยนะพี่นะของเข้าหนึ่งชุดนะครับก็เดี๋ยวราคาแบ่งปันไปเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันไปเลยวันนี้นะครับใครชอบรายการไหนก็จัดได้เลยนะครับโทรสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับใครที่เคยใครที่สั่งไปเมื่อเช้านี้แล้วนะพี่นะสามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อนะพี่นะคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อที่ทางไลน์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สี่นะครับหรือโทรเข้ามานะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสมาชิกทุกท่านนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับหากใครชอบสนใจรายการไหนอย่างไรนะครับรอบเย็นวันนี้นะครับมีแบ่งปันเลยนะพี่นะนะครับได้หลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองหนึ่งนะครับอ่าที่ระลึกนะครับอายุครบรอบนะครับแปดสิบสองปีนะครับมาหนึ่งกล่องหนึ่งชุดนะครับเขียนว่าพระราชสังวราพิมลนะครับวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะพี่นะนี่เลย นะครับแบบนี้เลยนะครับใครชอบนะพี่นะกล่องส้มๆแบบนี้นะครับทั้งชุดแบบนี้นะหายากเลยพี่นะหายากเลยนะครับใครใครไวใครได้ละกันนะพี่นะเป็นเนื้อผงใบลานทั้งหมดเลยพี่นะครับเป็นเนื้อผงใบลานทั้งหมดเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมให้ชมองค์แรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นตุ๊กตาใหญ่เนาะอ่าตุ๊กตาใหญ่เนาะนี่เลยนะครับผมเอาแบบราคาเบาๆแล้วกันนะพี่นะขอใหญ่หน้าจอนิดนึงแล้วกันอ่าแบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่เลย นะครับวันนี้ก็มีหลากหลายรายการเลยพี่นะมาแบบรอบเย็นนะพี่นะนี่เนื้อผงใบลานนะพี่นะนะครับคราบปงคราบแป้งยังติดอยู่เลยพี่นะครับองค์ที่องค์ที่หนึ่งนะครับ นะครับมีทั้งหมดสี่องค์นะพี่นะอันนี้เป็นตุ๊กตาใหญ่นะตุ๊กตาใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับแบ่งแบ่งปันเลยพี่นะนี่เลยนะครับเป็นตะกรุดหนึ่งดอกนะครับแบบนี้สวยๆเลยพี่นะนะครับนี่สภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแล้วองค์ที่สองนะพี่นะเป็นตุ๊กตาเล็กนะครับเป็นตุ๊กตาเล็กแบบนี้เลยนะมีตะกรุดแบบนี้เหมือนกันนะครับตุ๊กตาเล็กนะพี่นะนี่เลยสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะครับใครชื่นชอบนะติดต่อเข้ามานะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับคราบปงคราบแป้งติดอยู่เต็มเลยพี่นะนี่ด้านหลังเป็นยันอุแบบนี้เลยนะครับตะกรุดหนึ่งดอกนะครับมีตะเข็บนะครับในการกดปั๊มพิมพ์นะครับแบบนี้เลยนะครับใครชื่นชอบนะติดต่อเข้ามานะครับอ่าต่อไปเลยพี่นะต่อไปเป็นสังฆจายนะครับสังฆจายนี่เลยนะสังฆจายจะไม่มีตะกรุดนะพี่ นะครับสังฆจายจะไม่มีตะกรุดนะครับแบบนี้เลยนะพี่พี เอฟ ซี เนาะอ่านะครับนี่เลยนะครับรอบเย็นวันนี้นะครับแบ่งปันเลยพี่ๆนะรอบเย็นวันนี้นะครับแบ่งปันเลยนะครับใครชื่นชอบสนใจนะรายการนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะครับพระสังฆจายนะพี่นะนะครับอยู่ในชุดพักกล่องเหมือนกันนะครับอยู่ในชุดกล่องเหมือนกันนะครับใครชอบนะรายการนี้ก็จัดได้เลยพี่นะจัดได้เลยนะครับอ่ารายการต่อมาแล้วกันนะพี่นะนี่เลยนะครับเป็นชุดกล่องเหมือนกันนะครับเป็นอันนี้เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์ปลดหนี้นะครับหลังยันตีนี่สิงเหนะพี่นะนี่เลยสวยๆนะครับอ่าวันนี้ผมไปรวดเร็วเลยพี่นะไปแบบรวดเร็วเลยนะพี่นะมีประมาณสัก ยี่สิบกว่ารายการได้นะครับรอบเย็นนะยี่สิบกว่ารายการได้นะพี่นะเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างๆนะครับมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับทุกๆวันเลยนะครับนี่เลยนะครับก็ได้เหมามาแบบสดๆเลยพี่นะใครไวใครได้ละกันนะพี่นี่เลยนะครับเก่าๆนะครับเก่าๆนะพี่นะชุดนี้นะครับขอราคาเบาๆนะครับชุดนี้ขอราคาเบาๆแล้วกันนะครับใครชื่นชอบนะนี่เลยนะครับสำหรับชุดกล่องหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้แบ่งปันแบบเบาๆเลยแล้วกันนะครับกล่องนี้นะครับฟังให้ดีเอาเก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับเอาเก้าร้อยบาทได้ทั้งทั้งสี่องค์เลยนะพี่นะเอาเก้าร้อยบาทนะครับใครชอบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้าพี่นะรอช้าหมดอดนะง่ายๆเลย ช้ามาอดเลยนะพี่นะต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชานะครับวัดหนองป่าพงนะพี่นะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะวันนี้แบบเอาราคาเบาๆแล้วกันนะครับแบ่งปันรอบเย็นนะพี่นะนะครับนี่เลย สวยๆสวยๆเลยพี่ๆนะนี่เลยไหมอ่าด้านหลังด้านล่างได้เขียนว่าพระโพธิญาณนะครับเถระชานะพี่นะนี่เลยนะครับสวยๆเลยพี่นี่เห็นไหมอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่นะสวยๆเลยนะครับรับประตูด้วย นะครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับหลวงปู่ชารายการนี้นะเอาไปหกร้อยบาทแล้วกันนะครับรอบเย็นนะหกร้อยบาทนะครับรอบเย็นเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับใครชอบนะขอหกร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะ เอฟ ซี ท่านใดชอบสนใจเนาะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะพี่นะนี่พระเดิมมากนะพระเดิมมากรายการไหนก็ใครสนใจรายการไหนก็จัดได้เลยพี่ๆนะนี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะพี่นะรายการต่อมาเป็นพระปิลันนะครับพระปิลันอันนี้สวยๆเลยพี่นะนะครับสวยๆเลยเอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันพี่ๆนะอันนี้เป็นซุ้มประตูนะครับหรือว่าซุ้มเปลวเพลิงนะผมไม่แน่ใจนะไอเรื่องพิมพ์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะมันจะเป็นพิมพ์พิมพ์เขาเรียกว่าซุ้มเปลวเพลิงหรือเปล่านะครับคาบโค้งคาบไข่นี่สวยเลยนะเป็นพระปิลันวัดระฆังเนื้อออกโซนเทาๆสวยๆเลยพี่นะเป็นเนื้อผงผสมใบลานและเนื้อดินด้วย นะครับแล้วดูมวลทรงมวลสารนี่เห็นไหมนะครับสวยเดิมธรรมชาติเลยนะพี่นะนะครับแบบนี้เอาไปสักห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับสำหรับพระอะไรเนี่ยพระปิลันเนาะพระปิลันอ่าห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับต่อมานะพี่นะรอบเย็นนะครับนี่เลยองค์นี้นะครับอันนี้เป็นพระปิดตาสองหน้านะครับอันนี้ผมผมตีไปหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเป็นเนื้อสำริดพิมพ์สองหน้า นะครับเป็นเนื้อสำริดพิมพ์สองหน้าสวยเดิมมากนะครับสวยเดิมมากนะครับเก่ามากนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะพี่นะใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้แบ่งปันราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าแล้วกันนะครับขอแบบเบาๆเลยพี่นะนะครับแบ่งปันเลยนะครับวันนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับห้าร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่นะครับรอบเย็นนะรอบเย็นห้าร้อยบาทพอนี่เลยสวยๆนะสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมพิมพ์สองหน้าเอาไปห้าร้อยบาทเนื้อสำริดนะอ่าต่อมานี่เลยนะครับ เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินบางคลานอันนี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะขี้ตาพิมพ์ชาวบ้านนะครับหล่อแบบว่าเขาเรียกว่ารวมพลนะครับหรือว่ารวมญาติพี่น้องนะครับรวมศิษย์นะครับญานุศิษย์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ใน ละแวกวัดนะครับก็นะครับคำบอกเล่าเล่าขานมานะพี่นะก็เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับหล่อนะครับหล่อไว้ใช้กันนะครับนี่หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะแบบนี้ทันยุคทันตัวหลวงพ่อแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับเนื้อก็จะหาจะจะออกแบบโลหะเหลืองอมเขียวนะครับนี่เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่นะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะครับแบ่งปันเลยพี่นะแปดร้อยบาทนะครับสำหรับพ่อเงินนะแปดร้อยบาทนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตาเนาะอ่าพิมพ์ขี้ตาเนาะนี่แปดร้อยบาทแล้วกันนะครับใครชื่นชอบนะรายการนี้ก็แบ่งปันไปแล้วกันนะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะพิมพ์ชาวบ้านสร้างเลยนะพี่นะขอแปดร้อยบาทเลยนะพี่นะสวยๆเลยพี่นะแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะพี่นะนี่เลย ผมไปแบบรวดเร็ว <coughs> รวดเร็วทันใจนะพี่ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกเก้านะครับหลวงพ่อกลวยนะเอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันนะเบาๆนะครับห้าร้อยบาทเบาๆนี่เห็นไหมสวยเดิมมากนะสวยๆจี๊ดๆเลยเป็นไงอ่าสวยจี๊ดเลยพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เลยห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่เราใจมากๆนะครับพิมพ์ทรงเข้าท่าสวยงามธรรมชาตินะพี่นะด้านหลังนี่เขียนว่าปีหนึ่งสามนะครับนี่นะครับจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่นะตามกาลเวลาพี่นะครับตามกาลเวลาเนาะอ่าแบบนี้เลยนะเป็นพิมพ์ข้างด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตาหลวงพ่อกลวยแบบนี้เลยนะเป็นยันประจำตัวเอกลักษณ์เลยนะครับแบบนี้ไปห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะวันนี้ได้มาหนึ่งถาดใหญ่ๆนะครับไม่หนึ่งถาดเราก็เรียกว่าหนึ่งกับหนึ่งอะไรอะหนึ่งกล่องหรือเปล่านะผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะพี่ <coughs> นะครับ ก็ได้มาก็แบ่งปันเลยพี่นะรายการต่อมานี่เลยรายการต่อมาพี่นะผมก็จะซูมอีกนิดหนึ่งแล้วกันอ่ารายการต่อมานี่เลยรายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะครับวัดทองนี่เลยนี่เลยนะครับสวยๆนะเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนี่เห็นไหมอ่าพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะนี่เลยนะครับผมจะมีสองพิมพ์เนี่ยพิมพ์นี้อีกหนึ่งพิมพ์นะพิมพ์นี้อีกหนึ่งพิมพ์เป็นพระปิดตาสองหน้าอีกหนึ่งพิมพ์นะอย่าชมมาพร้อมกันผมเอาราคาเท่ากัน <coughs> นะครับ นี่เลยเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์หายากนะแบบนี้เลยนะครับใครชื่นชอบแบบบ้านๆแบบนี้นะพี่นะบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทมีจานด้วยเห็นไหมอ่าหลวงพ่อทับวัดทองนะพี่นะแบบนี้เลยพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะแบบนี้แปดร้อยบาทนะครับไอ้เจ็ดร้อยบาทนะขออภัยด้วยนะเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ต่อมา <coughs> องค์ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาจะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้านะนี่เห็นไหมสวยเลยนะครับมีตะเข็บคงตะเข็บข้างนะครับเป็นการหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์นะนี่แบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อทับวัดทองเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยใครชื่นชอบนะมีร่องรอยการจานเห็นไหมอ่าแบบนี้เลยนะพี่นะใครไวใครได้นะครับใครช้าหมดอดเลยนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยเท่ากัน <coughs> นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับใครชื่นชอบนะนะพี่นะใครไวใครได้ละกันนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับใน อี พี ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับสามสามเจ็ดนะ อี พี นี้นะครับรอบเย็นนะพี่นะใครใครชอบก็บอก อี พี ให้ถูกแล้วกันนะพี่นะครับต่อมานี่เลยนะครับเป็น <coughs> เขาเรียกว่า <coughs> หลวงพ่อและหลวงพ่อหลวงพ่อทองสุข นะครับวัดโพไซทองรูปหล่อนะพี่นะรุ่นแรกนะครับออกเนื้อสำริดนะครับแล้วดูค่าประกบดิพี่เห็นไหมค่าประกบดูง่ายชัดเจนนะดูดิเห็นไหมค่าประกบดูง่ายชัดเจนดูดิอ่าข้างประกบดูง่ายชัดเจนนะพี่นะครับใครใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะอย่ารอช้านะครับแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าองค์นี้ก็สวยมากนะครับด้านล่างอุชนโลงนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะเนาะอ่าใครไวใครได้แล้วกันเนาะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองหรือว่าบางคานอีสานนะนี่เลยบุรีรัมย์นะพี่นะเอาไปราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะครับต่อมานี่เลยองค์นี้ <coughs> นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะอันนี้เป็นพระหูยานนะลพบุรีเนื้อชินเงินนะนี่เลยร่องรอยระเบิดระเบ้อเลยเอาไปสักห้าร้อยบาท พอนี่เลยนะครับห้าร้อยบาทพอแล้วกันนะครับรอบเย็นของวันนี้เนาะอ่าห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับนี่เลยเป็นพระหูยานลพบุรีนะครับพระหูยานลพบุรีพระสวยมากนะพระสวยมากนะพี่นะใครชื่นชอบสนใจรายการนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันราคาเบาๆแล้วกันนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับแบบนี้เลยห้าร้อยบาทนะครับใครมีงบน้อยก็เช่ากันได้นะพี่นะใครมีงบงบน้อยก็เช่ากันได้นะพี่นี่เลยแบบนี้เลยนะสวยๆเลยพี่นะใบหน้าใบตาสวยคมชัดแล้วดูด้านล่าง เห็นไหมด้านล่างนี่สวยเลยเห็นไหมดูดิอ่านะครับแบบนี้เลยนะพี่นะนะครับใครชื่นชอบนะร่องรอยสวยๆงามๆด้านหลังเป็นลายผ้านะห้าร้อยบาทนะครับราคานี้เบาๆนะพี่นะครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อกวยนี่ <coughs> เนื้อปากก้าอันนี้ล้มมวยแล้วกัน นะครับอาปาก้านะพี่นะนี่เลยสวยๆเลยพี่นะนี่อาปาก้า นะครับเบาๆแล้วกันนะแบบนี้เบาๆแล้วกันเอาไปแปดร้อยบาทนี่เป็นไงอ่าแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะสำหรับหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับวัดโคสิตารามอันนี้เป็นเนื้อปากก้ารุ่นแรกนะหายากนะส่วนใหญ่จะเจอแต่พวกท้องเหลืองนะแบบนี้เลยพวกท้องเหลืองพวกท้องฝาบาทพวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็สวยงามคมชัดนะเป็นธรรมชาติเลยนะครับองค์ต่อมานี่สวยๆเลยพี่นะนี่เลยนะครับมีร่องรอยการจานยำจานยันเนี่ยนะครับท่วมเลยนะครับเขาเรียกว่า บึกนะครับบึกนะครับครบสูตรนะครบสูตรแบบนี้นะครับแปดร้อยพออ่านะครับต่อมานี่ชมสมเด็จปากน้ำสวยๆเลยพี่นะเอาไปสักแปดร้อยบาทหนาๆแบบนี้ <coughs> นะครับ หนาๆแบบนี้ขอแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับสำหรับสมเด็จปากน้ำเนื้อสีสวยฮะเนื้อหาเนี่ยโอ้โหธรรมชาติเป็นพิมพ์แรกด้วยนะครับรุ่นแรกพิมพ์แรกด้วยนะพี่นะนี่เลยนะครับนี่เลยสวยๆนะหนาๆสภาพนี่ผมบอกเลยไม่ผ่านการใช้นะนี่เลยนะไม่ผ่านการใช้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นี่นะปากน้ำด้านหลังยันคมชัดเลยนะพี่ดูดิเห็นไหมอ่าใครไวใครได้แล้วกันนะสำหรับสมเด็จปากน้ำนะเคลือบแลกบางๆนะเคลือบแลกบางๆแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะใครชอบเอาแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับ <coughs> นะครับต่อมาแล้วกัน ต่อมาเป็นองค์นี้นะพี่นะเป็นองค์นี้นะพี่นี่เลยหลวงปู่โต๊ะรุ่นสองนะหลวงปู่โต๊ะรุ่นสองนะพี่นะอันนี้เอาไปเบาๆแล้วกัน นะครับแบบเบาๆเลยนะครับหกร้อยบาทนี่เป็นไงอ่าเป็นไงพี่นะนี่ร่องรอยนี่ดูดินะแช่น้ำมนต์นะแล้วเส้นเกสงเกษาเต็มเลยนะพี่นะดูดิเห็นไหมแล้วดูนะตะกรุดหนึ่งดอกนะแบบนี้เลยหกร้อยบาทเท่านั้นพอนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นพอนะครับสำหรับหลวงปู่โต๊ะรุ่นสองนะนี่เลยจัมโบ้สองนะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อผงเกสรด้านหลังเป็นยันดวงนะครับยันดวงเศรษฐีเลยนะองค์นี้นะครับอ่านะพี่นะยันดวงค้ำดวงเศรษฐีแล้วดูร่องรอยการปิ้นพี่ นะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้ดูง่ายไหมอ่าแบบนี้ดูง่ายไหมพี่เห็นไหมเนี่ยการปิ้นเห็นไหมอ่าหกร้อยบาทพอนะพี่นะแบบนี้นะครับใครชอบไปสนใจนะนะครับใครชอบไปสนใจนะพี่นะอย่ารอช้า นะครับใครชอบใครสนใจอย่ารอช้านะพี่ใครชอบสนใจอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะพี่นะสำหรับรายการนี้นะพี่นะครับเบาๆนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับต่อมานะพี่นะต่อมานี่เลย <coughs> ต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะอันนี้หกร้อยบาทเท่ากันนะแบ่งปันจริงๆนะแบ่งปันจริงๆหกร้อยบาทเท่ากันนี่เลยนะเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะอันนี้จะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะอันนี้เป็นยุคแรกนะครับหรือหรือว่าจัดอยู่ในหนึ่งสิบสามพิมพ์แรกนะดูดิเห็นไหมขอบเกลียวเนี่ยเห็นไหมอ่าเส้นซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเห็นไหมดูขาโต๊ะเนี่ยสวยๆเดิมๆนะครับดูพิมพ์ทรงนี่สวยมากนะครับพิมพ์พระหนาๆนะครับสภาพนี่โหเอาเหลืองๆนะครับไม่ผ่านการใช้ด้านหลังนี่เหลืองสวยเลยเหลืองออสเลยเป็นไงเห็นไหมอ่าแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมร่องรอยการปินะครับการแห้งนะครับตามกาลเวลาเนาะเนื้อจะแข็งมากนะพี่นะเนื้อแข็งโอ้โหสวยงามธรรมชาติเลยนะพี่แบบนี้หกร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะพี่ต่อมานี่เลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านเก้าเจ็ดนะอันนี้นะครับแบ่งปันนะเอาเก้าร้อยบาท นะครับอันนี้แบ่งปันจริงๆขอเก้าร้อยบาทนะครับอันนี้ไม่ได้เลี่ยมมานะพี่นะนี่สวยๆเลยเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่แล้วดูด้านก้นนะพี่นะด้านก้นเจาะรูนะครับแล้วดูนะพี่นะคราบขี้ยุงเนี่ยเห็นไหมขึ้นเลยนะคราบขี้ยุงเนี่ยเป็นเม็ดๆขาวๆนี่คือคราบขี้ยุงนะพี่สังเกตดูดีพระวางนานขนาดไหนกี่ปีนะพี่นะคิดดูนะครับกี่สิบปีนะว่าพระเก่าอย่างไรนะแบบนี้เลยนะสวยๆเดิมๆนะพี่นะเอาไปราคา เก้าร้อยบาทแล้วกันรายการนี้นะเก้าร้อยบาทนะสวยๆเลยนะพี่เห็นไหมหน้าตาติดคมชัดนะครับเดิมๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านนะพี่นะแบ่งปันไปนะครับรายการต่อมานะพี่นะเป็นพระซุ้มกรอพิมพ์ลึกนะครับอันนี้สวยมากนะสวยมากเลยพี่นะเอาไปเบาๆแล้วกันนะพิมพ์ซุ้มกอพิมพ์ลึกหกร้อยบาท นะครับซุ้มกอพิมพ์ลึกขอหกร้อยบาทแล้วกันนะครับใครชื่นชอบนะเนี่ยดูดิเม็ดรงเม็ดแร่สวยๆเดิมๆนะใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะครับนี่เนี่ยหน้าตาติดชัดๆนะครับอ่าหน้าตาติดชัดๆเลยมีหน้ามีตาเลยองค์นี้นะครับแล้วดูนะพี่นะร่องรอยต่างๆเม็ดเล่นี่ฝังอยู่ตามเนื้อนะพี่นะโอ้โหเดิมมากนะรายการนี้เดิมมากนะครับแบบเดิมไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะครับดูคราบนี่นะเขาเรียกว่าคราบอะไรเนี่ยคราบลาลักลาดำคราบกุขึ้นเต็มเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันแล้วกันหกร้อยบาทเนาะอ่านะครับไม่คุยเยอะนะครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเหรียญรุ่นแรกนะเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะแปดร้อยบาทนะพี่เหรียญนี้ขอสักแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะดูใบใบหน้าใบตานะครับสวยๆเลยพี่นะนี่เห็นไหม นี่เลยนะครับนี่เลยเขียนว่าหลวงพ่อปานนะเนี่ยหลวงพ่อปานนะครับปีสองสี่แปดสามนะเห็นไหมวัดบางเฮียนะพี่นะด้านหลังนะครับพี่จะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับใครยันแบบนี้เลยโล่งๆนะแบบนี้เลยนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับเลี่ยมตลับพุกสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับใครชื่นชอบสนใจรายการนี้แบ่งปันเลยพี่นะแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับรายการต่อมาแล้วกันนะพี่นะอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้ก็ผ่านสภาพการใช้มาพอสมควรเนาะอันนี้เอาสักสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับ อันนี้ขอสักสี่ร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะอันนี้สี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่นะสำหรับสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะผ่านการใช้มาพอสมควรผ่านศึกสงครามมาพอสมควรเนาะอันนี้ก็ขอราคาสักสี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่นี่เลยเบาๆนะเบาๆนะสี่ร้อยบาทนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะนี่เลยเดิมๆแบบนี้นะครับใครไวใครได้นะพี่เห็นไหมสวยเดิมมากนะสวยเดิมมากสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทนะครับใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อเข้ามาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเดิมๆนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับต่อมานะพี่นะเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนะหลวงปู่บุญนะด้านหลังเป็นยันนะอ่าเอาไปหกร้อยบาทแล้วกัน นะครับเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะหกร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่พี เอฟ ซี เนาะอ่าใครชื่นชอบนะเป็นเนื้อผงยาเก่าเนี่ยเห็นไหมน้ำมันตั้งองค์ตั้งอิ้วเนี่ยปะทุขึ้นมาเลยนะพี่นะออกมาจากเนื้อพระเลยนะเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ้วด้วยนะครับมีผงคุกลักนะครับอ่ามีลักมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ผงยาจินดามณีนะครับเป็นผงประจำตัวของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วเลยนะครับเป็นท่านท่านเดียวนะที่ทำได้ในประเทศไทยนะครับแบบนี้หกร้อยบาทนะคุ้มค่ามากพุทธคุณเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงหลักล้านแน่นอนนะครับพุทธคุณเนี่ยนะครับคล้องได้เชื่อเดี๋ยวสนิทใจนะหกร้อยบาทราคานี้นะครับพระบ้านๆเลยพี่นะหกร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นพระ <coughs> เขาเรียกว่า พระท่ากระดานนะครับพระท่ากระดานรายการนี้เอาไปสักเจ็ดร้อยบาทพอนี่เห็นไหมอ่าเจ็ดร้อยบาทพอ <coughs> นะครับสำหรับพระท่ากระดานนะองค์นี้สวยๆเลยเห็นไหม นะครับเป็นเนื้อชินนะชินตะกั่วชินสนิมแดงชินอะไรมาพวกนี้นะเนี่ยปิดทองปิดทองเดิมๆจากกุนะอ่านะครับพระท่ากระดานกุเมืองกาญเลยพี่นะกุวัดเหนือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนะครับลองลองลองชมกันดูนะพี่นะเผื่อใครรู้จักใครชอบนะไอเรื่องพิมพ์ทรงนะประวัติอะไรก็ไม่ค่อยเขาไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับเน้นพระพระเก่าอย่างเดียวพระบ้านนะครับพระเก็บเก่านะพี่นะของบรรพบุรุษที่ ที่เขาเก็บสืบต่อกันมานะเราก็เหมาสืบทอดต่อกันมามาแบ่ง เอฟ ซี กันในไลฟ์เรานะพี่นะครับแบบนี้นะพี่นะในไลฟ์เลยนะครับเอาไปสักหกร้อยบาทนะหกร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่นะครับสำหรับองค์นี้หกร้อยบาทนะครับอ่าพระทักกระดานเนาะอ่ารายการนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนาะอันนี้เอาสี่ร้อยแล้วกันนะสวยๆเลย นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะปีรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกน่าจะปีแปดสองหรือเปล่านะครับสองสี่แปดสองหรือเปล่ารุ่นแรกนะสภาพพอได้นะครับสภาพพอได้นะครับสภาพพอได้เลยนะเขาสวยๆเลยนะก็เก่าเอาไปสี่ร้อยบาท นะครับนี่เลยวัดกิ่งแก้วนะแบบนี้เลยนะใครชอบนะสนใจติดต่อเข้ามานะพลาสติกนี่วินเทจจัดเลยนะเก่าๆนะพลาสติกเก่าๆวินเทจเลยนะพี่แบบนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับติดต่อเข้ามานะพี่ติดต่อเข้ามานี่เลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับอ่าสี่ร้อยบาทพอนี่เป็นไงอ่าสี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่ใครชื่นชอบนะติดต่อเข้ามาสี่ร้อยบาทนะครับต่อมานี่เลยพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพิมพ์นี้ก็หายาก นะขาจะไขว้กันนะถ้าพิมพ์เนี้ยนะจะมีอีกพิมพ์นึงเหมือนกันจะเป็นออกเนื้อดำนะอันนี้จะออกแบบหายากพอสมควรนะ นะครับ ห้าร้อยบาทพอนี่เลย เอาไปห้าร้อยบาท นะครับผมแบ่งปัน นะครับห้าร้อยบาทผมแบ่งปันเลยวันนี้นะเบาๆนะพี่ขายชื่นชอบนะสำหรับปลูกไข่วัดเชิงเลนเนื้อผงคุกลักนะครับและจุ่มลักด้วยนี่เป็นไงดูความเก่าเป็นไงพี่นะดูความเก่าความหิ้งนะมีหิ้งกว่านี้อีกไหมพี่นะนะครับมีหิ้งกว่านี้อีกไหมนะพี่นะใครใครว่างเว้นจากภารกิจนะครับเลิกงานมานะครับพี่นะเหนื่อยๆนะนั่งจิบเบียร์เย็นๆนะพี่ครับนั่งชมพระเพลินๆนะนะพิมพ์ปิดเลยนะพี่นะพิมพ์ปิดในไลน์เข้ามาได้เลยนะพิมพ์ปิดเข้ามาได้เลยดูไลฟ์เสร็จพิมพ์ปิดขึ้นมาหรือว่าโทรเข้ามาที่สายด่วนสายตรงได้เลยนะพี่นะนี่เลยนะครับสายด่วนสายตรงนะพี่นี่เลยศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่นะครับจะเป็นสายด่วนสายตรงนะพี่นะอันนี้ add เบอร์ ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะทางช่องทางนี้นะพี่นะช่องทางเดียวนะครับอันนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทพอนี่เป็นไงอ่านะครับต่อมาเป็นมเหสวนนะพี่นะกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ รายการนี้เลยนะแบ่งปันแบบเบาๆสุดๆนะห้าร้อยบาทพอนี่เป็นไงอ่าห้าร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่พระสวยนะพี่นะใครมีมุมมองมีมุมต่อนะพี่นะเป็นนักเล่นนะพี่นะมีมุมต่อก็จัดได้เลยนะพี่นะผมเหมาพระบ้านมานะพี่นะเจ้าของก็โอ้โหตึงๆเหมือนกันนะเวลาที่เราไปเหมานะพี่นะ นะครับก็เอาราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะต้องเข้าใจนะพี่นะบางรายการก็แพงนะพี่นะเพราะว่า เพราะว่าเจ้าของตีมาแพงนะพี่นะอันนี้ก็ถั่วๆกันไปนะถั่วๆกันไปเนาะถั่วๆกันไปนะพี่เนาะเพราะว่าจะได้ แบ่งปันกันไปนะแบ่งปันกันไปใช้นะแบ่งปันกันไปใช้นี่เลยมเหสวนนะองค์นี้สวยๆเดิมๆเนี่ยเห็นไหมเก่าๆเป็นเนื้อชินเงินนะเนื้อชินเงินทั้งสิ้นนะส่วนมากเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะแบบนี้เลยแบ่งปันนะไวๆ นะครับไวๆเลยเบาๆนะพี่นะแบ่งปันไปเลยนะครับเอาไปห้าร้อยนะอ่านะครับต่อมาพระลีลานะครับพระลีลากำแพงขาวนะครับองค์นี้เอาสัก สี่ร้อยบาทแล้วกันนะนี่เลยกำแพงเพชร นะสี่ร้อยบาทนะพี่นี่เลยนะครับอ่าคืนกำไรลูกค้าสักนิดนึงนี่เป็นไง <coughs> นะแต่จริงๆผมซื้อมาผมซื้อมาเกินนะผมซื้อมาสักแปดร้อยได้มั้งองค์เนี้ยนะแต่ผมเอาห้าร้อยแล้วกันไอเอาสี่ร้อยพอนะนะเพราะว่าเดี๋ยวองค์อื่นถั่วๆเอานะแบ่งปันกันไปเผื่อว่าใครอยากได้แล้วต้นทุนน้อยเนาะนี่เลยเนาะนี่เลยแบบนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะครับใครชื่นชอบนะรายการนี้แบ่งปันไปเบาๆไวๆนะครับใครชื่นชอบนะแบ่งปันไปเบาๆไวๆเลยสี่ร้อยบาทพอ นะครับสี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะพี่สำหรับพระลีลากำแพงขาวนะ สี่ร้อยบาทพอแล้วกันนะครับแบบนี้แบบบางๆเลยพี่นะบางๆกำไรแทบไม่เห็นเลยตรงนี้ไม่มีอะไรง่ายๆขาดทุนนะตรงนี้ผมซื้อมา <laughs> ซื้อมาแปดร้อยขายสี่ร้อยขาดทุนแน่นอนนะเพราะว่าผมเอาตัวอื่นถั่วเอาได้ไม่เป็นไรเนาะแบ่งปันกันไปเถอะนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับลีลากำแพงขาวนะเนื้อชินเงินเหมือนกัน นะครับ <coughs> อันนี้กิ่งดัง อันนี้กิ่งดังอันนี้ผมไม่รู้ที่นะอันนี้ผมไม่รู้ที่เลยนะอันนี้จะเป็นพระอุปคุตนะนี่เลยนะถือดอกบัวอุ้มลูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่เลยอันนี้ผมไม่รู้ที่เลยนะอุดกิ่งนะอุดกิ่งด้วยทองแดงหรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะดูดิเห็นไหมดูไปพร้อมกันเลยเนี่ยทองทองแดงหรือเปล่า นะเอาไปห้าร้อยแล้วกันองค์นี้นะสวยๆนะสวยๆเลยห้าร้อยบาทนะผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะใครรู้ที่หรือว่าใครอยากได้เนี่ยพุทธคุณดีหมดนะพระอุปคุตเนี่ยเรื่องโชคลาภนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งนี่เลย นะแบบนี้เลยนะใครชอบนะติดต่อเข้ามานะสำหรับพระอุปคุตนะพี่นี่เห็นไหมพระเดิมมากเก่ามากนะพี่เห็นไหมพระเก่าๆแล้วเลี่ยมด้วยนะเลี่ยมด้วยนะแบบนี้เลยนะครับใครชอบขอร่วมเติมได้เลยนะทางไลน์นะวันนี้ก็มีแบ่งปันนะเท่านี้เลยนะรอบเย็นนะรอบยามเย็นเลยพี่นะรอบยามเย็นนะพี่นะครับมีเท่านี้นะครับใครชื่นชอบสนใจรายการไหนอย่างไรนะติดต่อเข้ามาทางช่องทางนี้ได้เลยนะพี่นะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง สาม สี่นะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับไม่สามารถโทรติดนะพี่นะหรือโทรเข้ามาที่สายโดยตรงนะพี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางสมาชิกทุกท่านนะครับถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้เรารับเครื่องขอกลับลาไปก่อนนะครับพบกันทุกๆวันนะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาไลฟ์ตอนเย็นกันนะพี่นะวันนี้ก็ขอกลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม